สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับในเดือนเมษายนนี้กับผม อาจารย์มดดำครับที่จะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์อักษรรูนโบราณครับในเรื่องของการงานของท่านว่าตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้ ดวงการงานของท่านเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าดวงการงานของท่านที่เกิดในราศีมังกร ตลอดเดือนเมษายนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบอักษรรูนหนึ่งตัวด้วยกันครับ ได้อักษรรูนที่ชื่อว่าเฟอูขึ้นมานะครับเฟอูตัวนี้เป็นรูนที่แปลว่าความอุดมสมบูรณ์และความมั่นคง ผมทายว่าสภาพดวงการงานของท่านที่เกิดในราศีมังกรในเดือนนี้นะครับหากคิดจะสมัครงาน หรือหากคิดจะมองหางานใหม่ๆในช่วงเดือนนี้เนี่ยถือว่าโชคดีครับจะมีข่าวดีเกิดขึ้น การสมัครงาน การขอเลื่อนขั้น หรือการเจรจาการงานที่เกี่ยวข้องการลงทุนในเดือนนี้ ถือว่าทำได้อย่างราบรื่นดี และเผลอๆนะครับจะมีดวงในเรื่องของการมีคนรอบข้าง เน้นเป็นบุคคลที่เป็นเพศหญิงนะครับจะเข้ามาส่งเสริมในดวงในเรื่องของการเงินเป็นอย่างดี ส่งเสริมในเรื่องของการลงทุนเป็นอย่างดีครับทำให้การงานเนี่ยมีความสำเร็จราบรื่นเป็นอย่างมากครับในช่วงนี้ อย่างหนึ่งนะท่านที่เกิดในราศีมังกรนะครับช่วงนี้เนี่ยหากใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหาร หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายอะไรก็ตาม เกี่ยวข้องกับความปากท้องกินอยู่ปากท้องเหล่านี้ครับจะมีดวงขึ้นครับในเดือนนี้รับรองว่ารายได้เข้ามามากมายหลายอย่างเลยครับโชคดีเลยทีเดียว หากต้องการทราบเพิ่มเติมเกี่ยวกับดวงของท่าน สามารถโทรมารับฟังได้ที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งและโทรออกครับสำหรับเดือนนี้ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้า สวัสดีครับ